สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารอัปเดตกันเลยนะครับข่าวด่วนข่าวร้อนนะครับแน่นอนครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยเดินทางเข้าแคมป์เก็บตัวกันแล้วนะครับโดยทีมชุดใหญ่ของเรานำโดยโจนาธานเข็มดีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนิโคลัสมิเคลสันเอเลียสดอนเลาะสุภโชคสารชาติเดินทางมาถึงแคมป์ทีมชาติเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมสะเทือนเอเชียแล้วครับโอ้โหต้องยอมรับจริงๆนะครับว่างานนี้ไม่หมูละครับเจอยอดทีมจากฟุตบอล AFC Champions League Elite ส่วนจะพบใครที่ไหนยังไงต้องมาติดตามนั่นเองนะครับและสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าใครร้อนก็อย่าลืมติดแอร์ครับเพราะว่าแคมเปญ Air Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดฟรีค่าไฟสูงสุด 12 เดือนซื้อและติดตั้ง Air Carrier รุ่น X Inverter Plus และ Copper 11 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ CarrierThailand รับค่าไฟฟรีตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 30 เมษายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Air Carrier หรือเว็บไซต์ Facebook CarrierThailand ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึงครับเรามาติดตามข่าวสารกันเลยนะครับข่าวแรกมาที่ข่าวใหญ่สะเทือนเอเชียกันก่อนเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในการจับสลากประกบคู่ AFC Champions League Elite มาแล้วครับโอ้โหงานนี้แต่ขออนุญาตอธิบายกันก่อนดีกว่าว่ากฎกติกาเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 8 ทีมนะครับในโซนตะวันออกแล้วก็โซนตะวันตกซึ่งในการจับสลากนะครับก็จะมีทีมวางทั้ง 2 ทีมแต่ละฝั่งนะครับคือตรงนี้เนี่ยจะไม่ต้องมาเจอกันนั่นก็คืออัลฮิลาลครับจากซาอุดิอาระเบียจะมี position อยู่แล้วหรือว่าตำแหน่งของเขาอยู่แล้วแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับไม่เจอกันแน่นอนนะครับแต่จะผ่านเข้าไปรอบชิงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ละครับที่เหลืออีก 3 ทีมแต่ละโซนต้องคละกันครับแล้วก็จะจับมาลงในตำแหน่งที่จะต้องเข้ามาเจอกันสลับทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกแน่นอนละครับเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าใครจะเจอกับใครแล้วยอดทีมมูลค่า 6,000 กว่าล้านเนี่ยจะฟัดกับโซนของญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือว่าไทยได้หรือไม่นั่นเองนะครับซึ่งการจับสลากออกมาเนี่ยนะครับทีมวางอัลฮิลาลเนี่ยอยู่ใน position A ก่อนนะคือก็เดี๋ยวรอมาประกบกับทีมจากโซนของไทยเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยครับขณะที่ทีมวางอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพอวางอยู่ในฝั่งนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอัลนาเซอร์ครับไม่ใช่ทีมวางต้องมาเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคือเรียกได้ว่าใหญ่เจอใหญ่อะครับโรนัลโดครับเจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโคตรเดือดอันนี้น่าดูมากๆเลยนะผมบอกได้เลยว่าคู่นี้น่าดู ขณะที่คาวาซากิฟอนตาเล่ครับเจอกับยอดทีมจากกาตาร์ครับนั่นก็คืออัลซาดครับซึ่งถ้ามาดูแล้วเขาว่ากันว่าอัลซาดเนี่ยเป็นยอดทีมเหมือนกันนะมูลค่าเนี่ย 3,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างโรแมนซาอีดเนี่ยแต่ว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีโอตาวิโอนะครับจากบราซิลในขณะที่ยอดทีมจากไทยครับพอจะมีรอยยิ้มออกมาได้บ้างครับแต่เป็นยิ้มแย่ๆนะฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกจับมาประกบคู่กับอัลอาลีแหละครับจากซาอุดิอาระเบียและมูลค่าทีม 6,200 ล้านกว่าบาทครับโอ้โหต้องบอกว่าก็ยังดีกว่าเจออัลฮิลาลเพราะถ้าเจออัลฮิลาลนี่ก็เดือดเหมือนกันนะครับอัลฮิลาลเนี่ยเจอกับกวางจู FC จากเกาหลีใต้ซึ่งถ้าดูคู่ต่อกรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ยอัลอาลีมีใครบ้างนะครับย้ำกันอีกทีก็มีเอดูอาร์เมนดี้จากเชลซีครับนะครับมีโรเจอร์อีบานเนสนะครับดาวเตะบราซิลอิตาลีและก็มีเดเมรอลนะครับมีทางด้านของแฟรงค์เคสซี่ครับที่เป็นอดีตดาวดังจาก AC มิลานนะครับและก็รวมไปถึงยอด playmaker อย่างริยาสมาเรสนะครับจากแมนซิตี้อีวานโทนี่โอ้โหทีมชาติอังกฤษบอกได้เลยครับว่าโคตรเดือดโคตรเดือดนะครับและยังไม่รวมกับทีมชาติซาอุนะฮะอย่างอัลบูไรกันโอ้โหหรือว่ามาจาชีนะครับอาเมดอย่างเงี้ยคือมาเต็มมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกเลยครับนี่คือหนทางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยเข้าแคมป์นะครับรายงานตัวเรียบร้อยและคนแรกที่มาถึงเลยนั่นก็คือโจนาธานเข็มดีแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวมีข่าวว่าเข้าโรงพยาบาล admit นะครับท้องเสียนะครับแล้วก็ปวดท้องนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูอาการดีขึ้นแล้วไม่น่ามีปัญหาครับมาคนแรกเลยครับโจนาธานเข็มดีแล้วก็ถามคนอื่นว่าสบายดีไหมต้องถามตัวเองก่อนครับตอนนี้โอเคหรือเปล่าแฟนบอลเป็นห่วงนะครับก็ต้องบอกนั่นแหละครับโจนาธานเข็มดีเข้าแคมป์มาคนแรกในการรายงานตัวกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับในขณะเดียวกันครับก็มีภาพของกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนะครับก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับกับนิโคลัสมิเคลสันครับก็ทักทายกันแบบสนิทใจกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวได้ร่วมงานกันน่าจะเห็นมิติใหม่ๆของช้างศึกแล้วครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับโอ้โหสองคนนี้มานี่ก็ใจฟูกันเลยทีเดียว ขณะที่นักเตะไทยคนอื่นๆนะครับอย่างเอเลียสดอลเลาะนี่ก็มีแฟนสาวเดินทางมาส่งแล้วครับแล้วก็ทางด้านของชนาทิพย์สงกระสินครับพี่ใหญ่ของเรานะครับแหมก็เดินทางมาแล้วก็วีระเทพป้อมพันธ์โอ้โหนี่เขามีสไตล์ของแต่ละคนนะยอดเยี่ยมไปเลยนะครับก็เนี่ยแหละแฟชั่นก่อนเข้าแคมป์นะครับชานรงค์พรหมศรีแก้ว ศุภณัฏฐ์ สุภโชคก็มาทักทายกันนี่คือเป็นบรรยากาศที่เอามาฝากกันแล้วกันเบนจามินเจมส์เดวิสครับ ทุกคนนี่สีหน้าสีตา happy มากๆนะครับในการเข้าสู่แคมป์ทีมชาติในครั้งนี้ครับในส่วนของทีมชาติไทย U23 อีกชุดหนึ่งครับต้องบอกว่ามีโปรแกรมการแข่งขันและเดินทางไปโดฮาเนี่ยนะครับเพื่อเก็บประสบการณ์เขาเรียกว่าอัพเวลนะครับก็จะเดินทางกันค่ำคืนนี้นะครับช่วงเย็นเนี่ยแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเขาก็มีการซ้อมนะในช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยคือก่อนบินเนี่ยซ้อมแล้วเมื่อวานนี้ก็ซ้อมก่อนเพราะเวลามันน้อยมากนะครับคือทุกท่านจะได้เข้าใจตรงกันว่าชุด U23 เนี่ยเขาจะมีเก็บเป็นมินิแคมป์มา 2-3 แคมป์แล้วเพราะว่าโปรแกรมมันยังอีกยาวไกลนะครับช่วงปลายปีนะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนที่เข้ามาเนี่ยผมว่าก็เข้ามาโชว์ฝีเท้าแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะดีพอที่เป็นขุนพลของช้างศึกในชุด U23 นะครับมันก็ต้องดูกันยาวๆนะเพราะว่าโปรแกรมมันมีตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวเนี่ยต้องบอกทุกท่านว่าอาจจะยังไม่ได้กรองแบบ 100% ทั้งหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรียกมาดูเรียกมาทดสอบนิชิกายะก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่เนี่ยเพิ่งจะเป็นโปรแกรมอย่างเป็นทางการที่เป็นระดับ international หรือว่านานาชาติเนี่ยให้น้องๆได้ลงกันผมว่าสำคัญมากๆเพราะมันจะเห็นเลยว่าใครเล่นได้ใครเล่นไม่ได้นั่นเองและทีมชุดนี้เนี่ยมันจะขยับศักยภาพขึ้นมาเยอะนะครับและสำหรับรายชื่อที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมีคนที่น่าสนใจหลายต่อหลายคนนะอย่างธนาวุฒิโพชัยอย่างเงี้ยก็น่าจับตามองนะว่าขยับขึ้นมาสู่ชุดนี้แล้วเนี่ยฟอร์มการเล่นจะเป็นแบบไหนต่อยอดขึ้นมานะครับแล้วบางคนเนี่ยที่เพิ่งจะติดมาในครั้งแรกก็จะเป็นเส้นทางนะครับในการที่จะเฉิดฉายในทีมชาติชุดต่อไปแหละคือเอาง่ายๆถ้าโชว์ฟอร์มในรุ่นเล็กดีมันก็จะไปติดรุ่นใหญ่อยู่แล้วมันเป็นธรรมชาตินะครับยังมีพันธมิตรประพันธ์เข้ามาอีกนะฟอร์มล่าสุดก็ฟอร์มดีนะครับคือได้รับโอกาสแล้วอย่าเสียโอกาสไปนะคราวนี้เนี่ยทากายุกินิชิกายะเนี่ยกำลังจะปั้นนักเตะทีมชาติไทยในแบบฉบับของ Japan Way เอาจริงมันไม่มีหรอก Japan Way ไทย Way เนี่ยนะครับเอายังไงก็ได้ให้สามารถที่จะเค้นศักยภาพของนักเตะที่เป็นคนไทยออกมาให้ได้นะครับจะ way ไหนก็แล้วแต่ศักยภาพของทุกคนผมว่าเนี่ยแหละมันคือความเก่งของโค้ชที่ดึงเอาว่าเอ้ยไอ้นี้เลี้ยงเก่งไอ้นี้ยิงเก่งไอ้นี้เป็นคนที่แข็งแรงคือดึงศักยภาพของเด็กๆออกมาให้ได้แล้วเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยทีมชุดนี้มันมีความสามารถแบบไหนอย่างไรเด็กคนนี้มันเก่งยังไงมันจะได้เขาเรียกว่า put the right man on the right job นะครับมันจะได้แบบเฮ้ย ใช้งานกันถูกนะครับและที่สำคัญเทคนิคที่เขาเอามาให้น้องๆเล่นเนี่ยเป็นเคล็ดลับนะฮะแล้วก็เป็นความใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยครับสังเกตเห็นไหมฮะ U23 เนี่ยในการซ้อมตอนนี้เขาใช้บอลเล็กสุดนะเพราะว่าเขามองว่าอะไรฮะ basic สำคัญแล้ว basic เด็กไทยเนี่ยดีพอหรือเปล่านะฮะโค้ชนิชิกายะแกไม่รู้มั่นใจหรือเปล่าแต่ที่สำคัญให้เล่นลูกเล็กอ่ะคือพอเล่นลูกเล็กไม่พลาดลูกใหญ่คุณก็ไม่พลาดนะฮะอันนี้คือ basic เนี่ยแหละคำว่าเน้นรายละเอียดใส่ใจรายละเอียดนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปเล่นลูกใหญ่คุณยังเตะพลาดคุณยังส่งกันไม่แม่นเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับมาสู่การฝึกซ้อมบอลเด็กนะครับอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยน้องๆบอลไทยเนี่ยมันจ่ายกันไม่แม่นมันจับบอล basic ทักษะมันยังไม่ได้ผมว่าตรงนี้แหละเขาอยากจะเสริมหรือไม่มันก็ดีอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเน้นย้ำอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองโค้ชนะแต่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละว่าเฮ้ยรุ่นใหญ่จะต้องกลับมาสู่ back to the basic เป็นอะไรที่ก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับส่วนสตาฟโค้ชเนี่ยล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงแหละครับแต่ว่าที่ยังอยู่ก็คือนั่นแหละฮะเฮดโค้ชใหญ่นิชิกายะมีกวินนะครับนี่เลือกผู้รักษาประตูเองต้องบอกเลยครับว่าคนนี้น่าสนใจมากๆผู้รักษาประตูที่กวินเลือกมาเนี่ยมีความสูงนะครับรูปร่างดีขอให้โชว์ฟอร์มดีๆเหอะเผลอๆเนี่ยเบียดชุดใหญ่บอกเลยเบียดชุดใหญ่ขณะที่โค้ชเต้ยนะครับผู้ช่วยโค้ชนะครับนิชิกายะก็ยังคงอยู่เช่นเคยครับโค้ชเต้ยพานุพงศ์ผิวอ่อนนะครับแต่ว่าพี่ทีสุธีสุขสมกิจเนี่ยอาจจะขอไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับแล้วเขาก็มีการแต่งตั้งโค้ชญี่ปุ่นเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองช้างศึกชุดนี้ครับจะแข่งขันนะครับ3เกมนะเจอกับ UAE นะครับวันที่20 มีนาคมเจอกับกาตาร์23 มีนาคมแล้วก็เจอกับโครเอเชีย 26 มีนาคมอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ